เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับกล้องยิงเร็วนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นฮอต ยอดนิยมนะครับผมตอนนี้สินค้าใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้นนะครับ รวมตัวรีวิวก็จะเป็น 5 ตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับว่าเป็น สินค้ารุ่นอะไรนะครับผมแล้วก็มาชมราคากันนะครับว่าจัดโปรโมชั่นเนี่ยราคาเนี่ย เพื่อนๆพี่เนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเหลือแค่ 4 ตัวเท่านั้นผมจะขายถูกๆให้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันนะครับนี่ครับการ QC ของทางร้านนะครับก็จะทำการ QC ก่อนทุกครั้งนะครับผม QC เสร็จนะครับก็จะติดสติกเกอร์ QC นะครับผมให้นะครับผมนี่นะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็ผม บอกให้นะครับว่าเป็นแบรนด์ของ T-EAGLE นะครับก็จะเป็นตัว T นะครับผมนี่นะครับ 1.5 นะครับขีด5คูณ20นะครับ WA นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในกล่องนะครับ สินค้านะครับที่จะเอามาจัดโปรโมชั่นเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับผมว่าจะคุ้มค่าไหมนะครับผมโอเคนะครับนี่นะครับติดระวังแตกให้ทุกกล่องนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมทางร้าน บริการให้อย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แกะดูกันนะครับผม จะใช้กล่องนะครับทางร้านจะใช้กล่องนะครับผมเพราะว่า เวลาขนส่งนะครับ มันจะโดนแรงรีคอยสูงนะครับบางทีนะครับผม พนักงานนะครับเขาโยนนะครับผม โยนทีโยนแรงนะครับเพื่อนๆพี่นะครับใช้กล่องมันจะปลอดภัยนะครับผมเพราะว่ากล่องมันจะหนากว่าที่เป็นกระดาษห่อพัสดุนะครับผมนี่นะครับ ข้างในก็จะติดQC อีกทีนึงนะครับผมนี่นะครับมาตรฐานมากนะครับผม นี่นะครับสินค้านะครับส่งไป100 ชิ้นนะครับก็จะมีปัญหาสักประมาณ1ชิ้นนะครับจะเป็นการขนส่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าทางร้านได้ QC ไปหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับนี่นะครับ ของแถมนะครับด้านในก็จะเป็นนี่นะครับ ขาจับรางนะครับ11 มิลนะครับ ทรงสูงนะครับผมท่านไหนที่ใช้ทรงเตี้ยนะครับก็บอกทางร้านได้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้ใช้ทรงเตี้ยจะสวยนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาติดปืนให้ดูนะครับผม เหลือแค่4ตัวเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตยังไม่รับสายนะครับพอดีลูกค้าโทรมานะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับสวยงามนะครับตัวนี้เป็นกล้องยิงเร็วนะครับกันน้ำได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเห็นแบบนี้กันน้ำได้นะครับ ราคาค่อนข้างประหยัดนะครับผมวันนี้จะมาจัดโปรอีกนะครับลดราคานะครับราคาจะโดนใจเพื่อนๆพี่ๆแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ จะเป็นกล้องยิงเร็วนะครับแบรนด์ T-EAGLE นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนี่นะครับSR นะครับ 1.5-5x20WA นะครับ SK นะครับผมตัวนี้กำลังขยายจะอยู่ที่ 1.5 เท่าถึง 5 เท่านะครับผม ระยะการยิงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับถึง 50 เมตรนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ส่องไปที่ 50 เมตรให้ดูนะครับผมนี่นะครับ ก็ของแถมนะครับด้านในกล่องนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ของแถมในกล่องนะครับก็จะมีนะครับผมนี่นะครับตัวนี้จะเป็น ตัวนี้นะครับจะเป็นข้อมูลของกล้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่ครับเป็นแบรนด์ดังอีกแบรนด์หนึ่งนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่แค่300 กรัมเท่านั้นนะครับผมความยาวจะอยู่ที่230 มิลนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็นะครับจะแถมผ้าเช็ดเลนส์ให้นะครับตัวนี้นะครับ ผ้าเช็ดเลนส์แบรนด์ T-EAGLE เลยนะครับผมแถมให้นะครับภายในกล่องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับก็จะมีกันชื้นให้อีกทีนึงนะครับ มันเหลือแค่4ตัวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาจัดโปรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมราคาโดนใจแน่นอนนะครับ โอเคนะครับผม ฝากระดกนะครับแถมให้หัวท้ายนะครับทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาติดปืนดูกันนะครับผมว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับกันน้ำได้นะครับทนแรง recoil สูงนะครับลูกกด.22เอาอยู่สบายมากนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับแบรนด์ T-EAGLE นะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับจากปกตินะครับราคาจะอยู่ที่ 1,690 บาทนะครับผมวันนี้ผมจะมาจัดโปรราคาโดนใจแน่นอนนะครับเพราะว่าเหลือแค่4ชิ้นนะครับผม ก็จะเป็นราคาโละล้างสต็อกนะครับผมแล้วก็จะสั่งมาใหม่นะครับก็จะได้ขายราคาเดิมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับตัวนี้ใส่ขาเตี้ยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนี่นะครับ ก็จะพอดีเลยนะครับเบามากนะครับผมถ้าใส่ขาเตี้ยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ ระยะ หน้าเลนนะครับก็จะเล็กนิดเดียวนะครับถ้าใส่ขาเตี้ยนะครับผมก็จะทำให้ยิงนะครับ ได้แม่นขึ้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับยิ่งเตี้ยยิ่งแม่นนะครับผมเพราะว่า กล้องนะครับจะติดกับลำเยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกราคาเลยนะครับผมจากปกตินะครับ 1,690 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับแต่วันนี้เหลือแค่4ตัวนี่นะครับตรงนี้นะครับ4ตัวเท่านั้นนะครับขอเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่โอนก่อนนะครับมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม เป็นกิจกรรมโอนไวเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับราคานะครับฟังดีๆนะครับผมโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับราคาจะอยู่ที่ 1,350 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผมค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับค่า COD จะบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับผมอ่ะสินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับผม packing อย่างดีนะครับผมอ่ะโอเคนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งของกล้องตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายของระยะ50 เมตรให้ดูนะครับว่าคมชัดขนาดไหนนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับตรงที่ผมยืนอยู่นะครับจากเป้าแรกนะครับจะเป็นระยะ50 เมตรนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาซูมดูกันนะครับว่าจะมองถึงหรือเปล่านะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับกล้องยิงเร็วตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ขออนุญาตซูมก่อนนะครับ ตอนนี้ซูมไปที่5เท่านะครับผม ก็50 เมตรก็พอได้ตัวอยู่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ก็พอเห็นเป้านะครับ นะครับผม แต่ระยะ5 เมตรนะครับถึง30 เมตรเนี่ยสบายๆเลยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ผมด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับ จากปกติ 1,690 บาทนะครับลดเหลือ 1,350 บาทนะครับผมรวมจัดส่งฟรีนะครับผมตอนนี้เหลือแค่4ตัวเท่านั้นนะครับผมให้สิทธิ์คนโอนก่อนเท่านั้นนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ